สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ <coughs> คลิปนี้เป็นคลิป ฮานอยเด็ดจริง แล้วก็ เป็นหวยของรัฐบาลทั้งสามตัวบน สองตัวบนและสองตัวล่าง ส่วนสองตัวล่างนั้น มีสิบห้าชุดนะฮะสิบห้าชุดแต่ก็วงไว้ให้แล้ว <coughs> เมื่อวานก็ไม่สบายคือเป็นมาหลายวันแล้ว วันนี้ก็ค่อยชั่วแต่ยังไออยู่ อัดไปแล้วสองคลิปนะแต่ไม่สำเร็จ เพราะว่าไอไอมาก <coughs> ก็เลยลบทิ้ง ชุด สามตัวบน สองตัวบน ลงไว้ให้นานแล้วนะฮะหลายวันแล้วก็นี่นะฮะ สามตัวบนนั้นมีอยู่สี่ชุดก็สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดห้า สองศูนย์ห้าและเจ็ดศูนย์ห้านะฮะชุดสามตัวบนมีแค่สี่ชุด ซึ่งทำจากสูตรเด็ดเจ็ดจุโคตรส่วนจะมาหรือไม่ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ชุดสองตัวก็มีสองเจ็ด สองศูนย์ สองห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าและศูนย์ห้านะฮะ <coughs> อันนี้ ทั้งบนและล่าง ใครชอบบนก็เอาไปบน ใครชอบล่างก็เอาไปล่างนะฮะส่วน <coughs> ล่างที่ทำใหม่ก็มีสิบห้าชุดนะฮะแต่ก็อยู่ใน เลขพวกนี้ก็ยังอยู่ด้วย <coughs> เมื่อวานลงฮานอยไป แล้วก็ลง สองตัวล่าง สิบห้าชุดในช่อง ธงชัยมหาลาภนะฮะธงชัยมหาลาภ <coughs> ฮานอยก็เข้า นี่นะฮะเมื่อวาน <coughs> ที่ลงให้ ทางช่องธงชัยมหาลาภ วิ่งลูดเฉพาะกิจและพิเศษก็เก้ากับหนึ่ง ระวังหก <coughs> เก้ากับหนึ่งระวังหกหวยออก หนึ่งเจ็ดนะฮะ หวยออกหนึ่งเจ็ด ก็ เข้าละเข้าล่างนะฮะเข้าล่างหนึ่งเจ็ด เพราะว่าหนึ่งนั้นผมเน้นอยู่แล้ว ระวังเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเมื่อวานหนึ่งสวยนะฮะ <coughs> ส่วนพิเศษ สามตัวบนออกสี่หนึ่งสี่ข้างล่างหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ก็เข้านะฮะหนึ่งก็มาอีกแล้ว มาปกติ <coughs> ปกติ ข้างบนออกสามหนึ่งเก้า ข้างล่างสามสอง หนึ่งก็มาอีก เพราะว่าหนึ่งเด่นเหลือเกิน วี ไอ พี ผมให้วิ่งปูแปดศูนย์กับแปดนะฮะแปดกับศูนย์ไปออกจากพกิจหวยออกสี่แปดศูนย์ ส่วน วี ไอ พี ข้างบนออกเจ็ดสามแปดนะ ข้างบนเจ็ดแปดสาม ข้างล่างออกสามแปด แปด มาทั้งบนทั้งล่างนะฮะเมื่อวาน <coughs> ก็ รับ ค่ากับข้าวกันไปทั่วหน้า <coughs> ผมก็ได้ ได้ ติปมาจาก คุณดารุณีนะฮะ คุณดารุณี ช่วยค่าเน็ตมาสองร้อยบาท <coughs> คุณสุนทรจำปาเทศเมื่อวานสองร้อยนะฮะวันนี้อีกสองร้อยบาท นี่ไม่ได้โกหกนะฮะเดี๋ยวจะว่าโกหกนี่ฮะสุนทรจำปาเทศดูวันที่ด้วย ยี่สิบห้านะฮะ เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ สามเจ็ด น้อง อะไรชุดาสองร้อยห้าสิบบาท ก็ขอขอบพระคุณนะฮะที่ ช่วยค่าเน็ตมาตอนนี้ค่าเน็ต เพิ่มมาอีกหน่อย เพราะว่าเปลี่ยน <coughs> เปลี่ยนจาก ของเก่านะของเก่าเป็นของใหม่ ของใหม่ก็เสียเพิ่มอีก อีกยี่สิบกว่าบาท <coughs> เดือนนะฮะต่อเดือนอีกยี่สิบกว่าบาท ก็เป็นเจ็ดร้อยแปดสิบบาทประมาณนะฮะเจ็ดร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าเขามี <coughs> ทีวีเน็ตทีวีให้ด้วย ของเก่าไม่มีนะฮะต้องใช้จานอันนี้มี ก็เลยเปลี่ยน เกือบแปดร้อยนะฮะค่าเน็ต แต่ว่าได้ลดเน็ต ตามตัวมาประมาณ ห้าหกร้อย บาทก็ได้อย่างเสียอย่างนะเน็ตตามตัวก็ตอนนี้ก็ ประมาณสามร้อยกว่าบาท <coughs> ส่วนค่าไฟก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ช่วยมาก็ขอขอบพระคุณ ไว้ด้วยนะฮะขอขอบคุณด้วย เราให้ท่านท่านช่วยเราเราก็ดีใจ <coughs> สำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะพิเศษเฉพาะกิจวิ่งรูด เจ็ดกับสาม ก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เก้าเจ็ด ศูนย์สาม หนึ่งสาม สามเจ็ด และห้าสามระวังเบิ้ลสี่สี่กับ เจ็ดเจ็ดนะฮะพรุ่งนี้ ปกติแล้ว วี ไอ พี วิ่งรูดหกกับแปดระวังเก้าก็มีศูนย์หก ห้าหก เจ็ดหก เก้าหก แปดเจ็ด แปดสาม แปดสี่และแปดหก <coughs> เมื่อวานก็ให้วิ่งแปดวันนี้ก็ให้วิ่งแปด สูตรมันทำได้แบบนี้เราก็ลงลงแบบนี้นะฮะไปฝืนสูตรไม่ได้ เพราะว่าฝืนทีไรตายทุกที ก็เอาไปหาค่ากับข้าวเฉพาะสายวิ่งนี่ ต้องวิ่งไวๆนะฮะวิ่งวิ่งวิ่งไวๆถึงเส้นชัยแล้วก็เลิกหยุด <coughs> ฮานอยก็มีเท่านี้นะฮะฮานอยก็มีเท่านี้ <coughs> ส่วน รัฐบาลสองตัวล่างนะฮะ สองตัวล่าง งวดที่แล้วให้ศูนย์กับสามหวยไปออกศูนย์สามบน <laughs> หลายอาจารย์บอกว่า ถูกแต่ผมไม่ถูกนะฮะเพราะถูกอะไรล่ะถูกกินนะฮะ ซื้อไว้หลายใบเลยหมดไปสี่ห้าร้อยบาทเฉพาะศูนย์สาม แต่เราเล่นล่าง ไม่ได้นึกเผื่อบนไว้เลยก็เลย มาลงมาเซ็งไป ตอนนี้ก็ <coughs> กำลังเขียนสูตร เด็ดเจ็ดชั่วโคตรนะฮะ เพราะว่าใกล้จะบวชแล้ว แล้วก็สูตรฮานอย สูตรฮานอยใครมีไว้ไม่ต้องไปพึ่งฮานอย เจ้าอื่นเลยนะฮะฮานอยนี้เห็นผลทันตา ท่านเอาไปศึกษาอีกนิดเดียวเพื่อความมั่นใจ ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะฮะ ศึกษาว่าเอ๊ะ ถ้าเราวิ่งออกกำลังกาย ทุกวันทุกวันทุกวันนี่เราจะมีโอกาส มีบ้านไหมมีรถไหม เอาไปศึกษาดูก่อนค่อยลงสนาม เหมือนกับม้านะฮะเขาไปออกกำลังเขาไปฝึก แล้วเขาถึงจะลงสนาม มั่นใจแล้วลง วิ่งอย่างเดียว ร้อยเม็ดไม่มา สามร้อยเม็ด สามร้อยเม็ดมาเลิก สามร้อยเม็ดไม่มา พันเม็ด รับรองฮะ คำว่าเสีย คำว่าแพ้หายาก นี่คือเรื่องจริงเพราะว่า หวยฮานอยสูตรนี้มาทุกวันมาตัววิ่งฮะอย่างเมื่อวานนะผมให้วิ่งหนึ่ง เห็นไหมหนึ่งเด็ด มีเบิ้ลให้เบิ้ลให้ด้วยแต่มันไม่เบิ้ล แต่มันก็มาถึงสามหน่อยเลย <coughs> ส่วนแปดก็มาทั้งบนทั้งล่างอีก ท่านคิดดูว่าใครมี สูตรไว้ จะดีขนาดไหน ก็ทำทั้งสูตร เด็ดใจทุกโคตร สูตรฮานอยแล้วก็ ชุดสามสิบหกชุดโต๊ดด้วย แต่ต้องผมบวชแล้ว ถึงจะ ปล่อยนะฮะถึงจะปล่อย สองตัวล่าง <coughs> มีทั้งหมดสิบห้าชุดก็มีศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ชุดเน้นก็มีอยู่สอง ศูนย์ เจ็ด สอง แปด สอง สี่ แปด เจ็ด ห้าและแปด ห้านะฮะนี่ เอาเด่นตามแต้มกันนะฮะเด่นตามแต้ม วิ่ง ล่างนะฮะสองกับห้า <coughs> สองกับห้านะฮะ ก็ เอาไปพิจารณากัน บางทีเลขวิ่งก็ไปบนบางทีบนมาลงล่างเหมือนกัน แต่งวดนี้คิดว่ามาล่าง <coughs> ศูนย์นั้นอาจจะอยู่บน เพราะว่า เจ็ดสองศูนย์ห้า ศูนย์นั้นอาจจะอยู่บน เจ็ดถ้าออกบนก็ ก็ดีนะฮะออกบนก็ดีจะได้เข้าสามตัวเลย <coughs> อย่าลืมนะฮะ ดูแล้ว <coughs> ใครอยากจะช่วยค่าเน็ตก็เชิญได้นะฮะเชิญได้ <coughs> ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สอง ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด ส่วนใครที่เป็นเจ็บป่วยนะฮะอยากจะได้ ผักสวนครัวรั้วกินได้ ไอเอาไปบรรเทา โรคของท่านโรคนะฮะโรคของท่าน ที่กำลังเป็นอยู่ก็ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ แปด แปด ห้า หนึ่งนะฮะ <coughs> ใครที่ฉีดยาต้านโควิดไว้ จะเอาสมุนไพร ไปยับยั้ง <coughs> อาการข้างเคียงที่กำลังดังอยู่ขณะนี้ก็ เชิญได้นะฮะกินไว้ไม่เสียหลายเพราะว่า สมุนไพรที่จะแจกกับท่านท่านนั้น ไม่มีผลข้างเคียง เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเราไม่ได้ฉีดยาปลูกกันแบบธรรมชาติ <coughs> บ้านผมไม่มียาฉีดเนี่ย ไม่มียา ก็เมื่อวันซืนก็ส่งไปห้ากล่องนะฮะแต่ตอนนี้ขอมาอีกหนึ่งกล่อง อีกหนึ่งชุดพรุ่งนี้เอ้ยวันอาทิตย์ พรุ่งนี้คงส่งไม่ทัน เอาเป็นวันจันทร์ผมจะส่งให้นะอันนี้เป็นมะเร็งระยะที่สอง ก็ลองลองดู ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะเราลองกันได้ เผื่อฟลุก <coughs> เป็นมะเร็งห้ามกินเห็ดนะฮะ เมื่อท่านดู คลิปนี้แล้วอย่าลืมนะฮะห้ามกินเห็ดไม่ว่าเห็ดชนิดใดก็ห้ามเพราะแสลงต่อโรคมะเร็งคลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะฮะ เราทำไปเพื่อ เพื่ออะไรดีล่ะ <coughs> ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้มีโชคลาภ ก็แค่นั้นฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ